วันนี้เราจะไป ที่ไหนกัน ตามมา ตามมาตามมา จุดหมายของเราคือ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลม.บูรพาบางแสน จูฮูว่าแล้วก็ไปกันเลยซื้อบัตรซื้อบัตร อยู่กี่คนครับคนเท่าไหร่ สามคน สองร้อยบาทโอเคครับ ไปกัน
Give it to me like.
เราเลือกที่จะเข้ามาโซนที่สองกันก่อนเลย โซนนี้เป็นโซนแมงกะพรุนห้องแรก เออลืมบอกไปครับ ที่นี่จะมีทั้งหมดด้วยกันห้าโซนนะครับ แล้วก็มีถึงสองชั้นสองฟลอร์ อืม สวยงามจริงๆโอ้คนเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะแยะเต็มไปหมด อ่าเสียดายวันนี้เป็นวันธรรมดา เด็กๆน้องๆหนูๆเลยดูบางตา อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่าเดี๋ยวตามน้ามา ตามน้ามาเรื่อยๆน้าจะพาไป เรื่อยๆข้างในยังมีอะไรให้ตื่นเต้นอีกเยอะแยะนะครับ พอเดินมาเรื่อยๆเราก็มาเจอ ตู้ปลา ซึ่งมีปลาหลากหลายมากมายต่างสายพันธุ์ สิ่งที่ น่าดูที่สุดสำหรับผมก็คือ มาดูคนถ่ายรูปครับ <laughs> ชอบจริงๆเลย ถ้ามองชาวบ้านเขาเนี่ยใส่แว่นดำแล้ว อำพรางสายตา สายตาอันเกรี้ยวกราด เสียดาย TikTok ให้เวลาน้อยไปหน่อย แค่สามนาทีทำเยอะไม่ได้ เอ่อเดี๋ยว คงเป็นต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเด็กๆน้องๆหนูๆวันนี้นะขอตัวไปก่อน บ๊ายบายวิปลาฉลามลูกปลาฉลามน่าอร่อย ทอดเนื้อคงกรอบกรุบกรุบ จบแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวส่วนชั้นต่อไปโซนต่อไปเดี๋ยวน้าจะทำมาให้ดูอีกคลิปต่อไปนะครับน้องๆหนูๆ ไปแล้วจ้า